รสชาติเข้มข้นอร่อยและหอมมากพอกินคู่กันทั้งชามเนี่ยทั้งกระเทียมเจียวทั้งพริกไทยมันหอมแบบหอมแบบตะโกนอ่ะอ่าเราจะมาชิมเนื้อเป็ดครับนี่คือเป็ด ชื่อร้านข้าวต้มเป็ด signature เขาก็คือเนื้อเป็ด อืมไม่เหม็นคาว ไม่มีกลิ่นสาบ รสชาติดีมากสมแล้วครับที่ใช้ชื่อเม้งข้าวต้มเป็ดสวัสดีครับวิ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ดีใจมากเลยกลับมาขายบัวลอยนานหรือยัง
กลับมาขายได้ประมาณ สอง เดือนแล้วค่ะ
สองเดือน
ใช่
ผมชอบบัวลอยของร้านเม้งข้าวต้มเป็ดนะครับวิทำบัวลอยได้อร่อยมากแป้งที่ทุกท่านเห็นเนี่ยมีความนุ่ม หนึบ เคี้ยวเพลินไม่ติดฟัน ลอยขึ้นสวรรค์ หอมหวานละมุนภาษาแต้จิ๋วเขาเรียกว่าหอเจียเขาไม่ต่าง กิมยิกเกียวนางชะนางไหลเจียเตี่ยจิวมวยจีทัวมวยเมียจอมเมงอะบะมวยไกเสียงชุกเมียบอยไหลจากดักจับวันนี้เหลียวเทียงใจต่อยซาต่อเลาะคือจ่อเหลียวอูอะบะมวยตือโตมวยไปกุกมวยบะเต็งมวยเกาหนีมวยอะซิกทีซี่ยั่วยั่วไหลเจียยั่วมวยเกียจิงซัวฉุยไอเหยหอเจียไหลต่วยไหล มาตามมาวันนี้ขอพาทุกท่านมาชมและชิมข้าวต้มแต้จิ๋วสูตรโบราณขายมานานกว่า หกสิบ กว่าปีขายมาตั้งแต่รุ่นอากงตกมาถึงรุ่นพ่อและถึงปัจจุบันเป็นรุ่นลูกร้านนี้ครับเม้งข้าวต้มเป็ด เม้งข้าวต้มเป็ดเป็นร้านที่ผมกินและรู้จักมานานกว่า สามสิบ กว่าปีตั้งแต่สมัยมาอยู่แปลงนามใหม่ๆเมื่อตั้งแต่ปี สองห้าสามสอง เดิมขายอยู่หน้าร้านเตียเฮงเป็นร้านขายตั๋วชูอยู่ริมถนนเจริญกรุงสมัยนู้นนะครับโอ้โหลูกค้าเนี่ยอย่างกับเก้าอี้ดนตรีโต๊ะไม่มีว่างลุกคือนั่งลุกคือนั่งมีลูกค้ารอต่อแถวเข้าคิวกันตลอดแต่โลกที่เปลี่ยนไปหลายๆอย่างนะครับปัจจุบันอาเม้งเจกไม่อยู่แล้วก็ลูกชายครับก็คือเฮียหนึ่งมารับช่วงต่อก็ได้ย้ายร้านจากหน้าเจริญกรุงมาเป็นบ้านหนึ่งคูหาในปัจจุบันไม่ได้ย้ายมาแต่ร้านครับรวมทั้งย้ายความอร่อยสมบูรณ์แบบมาด้วยอร่อยแค่ไหนเด็ดขาดแค่ไหนมาตามมาครับเฮียหนึ่งครับ
ครับผม
เอ่อขอถามหน่อย เมนูมีอะไรบ้าง
มีข้าวต้มเป็ด
นี่คือข้าวต้มเป็ด
ครับผม
อ่าเป็นเป็ดกับเลือดเป็ด
เนื้อกับเลือดครับ
เนื้อกับเลือดแล้วก็
แล้วก็มีข้าวต้มกระเพาะหมูครับ
หม้อนี้คือข้าวต้มกระเพาะหมู
ใช่
อ่าผมกินกระเพาะหมูตือโต้ที่เนี่ยนุ่มมากเลย
แล้วก็มีปลาหมึกยัดไส้กับบะฉ่อก็มีครับผม
อ่าแล้วก็หม้อนี้คือ
ครับบะเต็งมวย
บะเต็งของเฮียหนึ่งนี่มีสูตรพิเศษยังไง
ผมผมใช้คอหมู
ใช้คอหมู
ใช่ที่อื่นเขาใช้สามชั้น
เออที่อื่นเขาใช้ซา
ใช่
ไอโตบะอันนี้ใช้คอหมู
ใช่ใช่อันนี้ซี่โครง
และหม้อนี้คือ
ซี่โครงหมูครับผม
ซี่โครงหมูอันนี้ก็นุ่มและหอมมากอ่าแล้วหม้อนี้ที่เห็นคืออะไรครับ
ใช่ อันนี้คือปีกเป็ดครับผมใช
ปีกเป็ด อ่่าปีกเบลเลอร์เลยอันนี้ตุ๋นนุ่มเปื่อยอ่าแล้วขอถามครับ ซึ่งเถาอิ้วที่นี่คืออะไรที่ผมเห็นนี่คืออะไร
อันนี้กระเทียมเจียวนะครับ
กระเทียมเจียวกากหมู
ใช่ กากหมูแต่กากหมูที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นครับ
ไม่เหมือนยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เพราะว่าผมเอาจากมันคอหมูมาเจียวครับ
ก็คือเอาคอหมูส่วนที่เป็นมันเอามาเจียวกับน้ำมันกระเทียมเจียว
ใช่ อ่าแลกมา
ก็คือคอหมูจะมีมันเยอะ
ใช่มันจะมีมันแล้ว
ตัดมันบางส่วนออกเพื่อให้มันในบะเต็งน้อยลง
ใช่
อ่าเท่ากับว่านี่น้ำมันคือไม่ใช่น้ำมันเปลวทั่วๆไป
ผม ไม่ใช่ครับผม
เป็นน้ำมันจากคอหมู
คอหมูครับ
ฉะนั้นอันนี้เป็น limited
ใช่
เชื่อว่าทั้งประเทศคงไม่มีใครทำ นี่ผมอยากจะอวดอันนี้ครับทุกท่านมาดูปังตอนี้ ปังตอเนี่ยผมเห็นตั้งแต่สมัยสามสิบกว่าปีก่อนสมัยที่เฮียเม้งเจกยังอยู่เม้งเจกอะเอาปังตอเนี่ยสับปีกเป็ดแล้วก็เสิร์ฟลูกค้า
ใช่ครับ
คือดูด้ามนะครับดูด้ามขออนุญาตชี้ที่ด้ามนะครับเห็นไหมครับด้ามไม้ถูกถอดออกไปแล้วเหลือแต่ตัวเหล็กไว้เป็นตำแหน่งจับ อันนี้คือความเก่าความ คลาสสิกของร้านเม้งข้าวต้มเป็ดเจ้าเก่า เฮียหนึ่งขายวันไหนบ้างหรือครับ
ขายอังคารถึงอาทิตย์ครับ
อังคารถึงอาทิตย์ก็คือหยุดทุกวันจันทร์
ใช่
เริ่มขายกี่โมง
ขายตั้งแต่สิบโมงครับ
สิบโมงเช้าขายไปเรื่อยๆหมดก่อนเก็บก่อน
ใช่ หมดก่อนเก็บก่อนครับผม
อ่าแล้วถ้าลูกค้าไม่ได้มาเนี่ยมีบริการ Delivery ไหมครับ
ไม่มีครับ
ยังไม่ได้เข้าไป Delivery
ใช่ยังไม่ได้เข้าไปเข้าร่วมกับเขา
อ่าถ้าก็คือลูกค้าสามารถโทรมาสั่งแล้วเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างมารับแบบนี้ได้
อาได้ครับ ได้ครับ
อ่าอย่างนี้ดีขอทราบเบอร์โทรศัพท์ของเฮียหนึ่งหน่อยครับ
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
ศูนย์หกเจ็ด
ครับ
แปดสี่สองสี่ครับ
ครับเฮียหนึ่งเฮียหนึ่งขายมากี่ปีแล้วครับ
หกสิบปีแล้วมั้งครับ
หกสิบกว่าปีก็คือตั้งแต่รุ่นอากง
ใช่ อากงอะครับผม
แล้วก็มาถึงอาเม้งเจกก็คือป๊าป๊า
ใช่
แล้วก็มาถึงตัวเฮียหนึ่งเอง
ใช่ครับ
เฉพาะตัวเฮียหนึ่งเนี่ยกี่ปีละ
ผมขายแทนอาป๊าประมาณปีสี่เก้า
สี่เก้าเฮียหนึ่งลงมาบริหารแทน
ใช่ ใช่ครับเอาอะไรอีกโถเต็งใช่ไหม
ความอร่อยที่ยาวนานสามรุ่น
ครับ
เฮียหนึ่งครับผมขอ
ครับผม
ตือโต้แล้วก็ปลาหมึกแล้วก็ซี่โครง
ได้ครับ
หนึ่งชาม
ทานนี่นะครับ
ทานที่นี่เฮีย
ครับผม
ราคาที่นี่ขายชามเท่าไหร่เฮีย
อย่างเดียวก็ห้าสิบครับ
ครับ
สองอย่างก็หกสิบ
ครับ
เจ็ดสิบแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
แล้วอย่างชามนี้ที่ผมสั่งสามอย่าง
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาท
ครับผม
มาแล้วครับข้าวต้มในตำนานเม้งข้าวต้มเป็ดเป็นข้าวต้มที่ผมทานมาสามสิบกว่าปีความอร่อยคงเส้นคงวาและนั่งอยู่ตรงนี้นะครับกลิ่นข้าวต้มเนี่ยหอมฉุยขึ้นมานี่คือข้าวต้มแต้จิ้วที่เราคนจีนหลายๆคนในประเทศไทยคุ้นเคยดูตัวข้าวนะครับต้มได้เป็นเม็ดๆนุ่มและหอมหอมมากอ่าผมจะเริ่มต้นจากข้าวนี้เลยนะครับร้อนหอมเป็นข้าวต้มที่อร่อย ทีซียั่วเจียยั่วมือเกีย จิงซัวฉุยจิงหอเจีย นี่คือตือโต้ครับเป็นตือโต้ที่ตุ๋นมาอย่างดีมีความหอมมีความนุ่มมีความพิถีพิถันซ่อนอยู่ในเนื้อในรสสัมผัส ตือโต้หรือกระเพาะหมูเม้งข้าวต้มเป็ดเจ้าเก่ามาแล้วครับ อืม นุ่ม นุ่มหอมพริกไทยเครื่องเทศกลิ่นความเป็นตือโต้ร้อนๆหอมเข้าไปในในกระพุ้งแก้ม อร่อยมากนี่คือซึ้งเถาอิ้วหรือกระเทียมเจียว กากหมูที่เห็นนี้มาจากสันคอ มาจากคอหมูไม่ใช่มันเปลวธรรมดาทั่วๆไปที่มาทำน้ำมันเจียวหมูเป็นกากหมูคอหมูทำน้ำมันกระเทียมเจียวอร่อยยังไง อืม กากหมูกรุบๆกัดปุ๊บความนุ่มความหอมของน้ำมันหมูกระจายฟู่อย่างนี้เลยหอมมากรสชาติดีมากซี่โครงหมูคืออีกหนึ่งเมนูที่ผมโปรดปรานเพราะเป็นซี่โครงที่ตุ๋นได้นุ่มเปื่อยที่สำคัญมีน้ำอยู่ในกระดูกหอมมากเวลากัดซี่โครงหมูเนี่ยขอให้ดูดน้ำตัวกระดูกออกมาด้วยแล้วทุกท่านจะรู้ว่า ซี่โครงหมูตุ๋นแบบโบราณหอม นุ่มหวานคืออะไร รสชาติกลมกล่อมเค็มนิดๆรสหมูเต็มๆอร่อยมากปลาหมึกยัดไส้หมูสับซึ่งปลาหมึกที่เนี่ยเป็นปลาหมึกสดแล้วหมูสับที่เนี่ยรสชาติเด็ดขาดมากมีความเป็นหมูสับเป็นบะช่อแบบแต้จิ๋วเต็มๆซึ่งหากินที่ไหนยากแล้วเจ้าเนี้ยตำนานเลยตำนานเยาวราชตำนานเจริญกรุงเม้งข้าวต้มเป็ดปลาหมึกยัดไส้มาแล้วครับ อืม คิดถึงเมื่อไหร่ก็มา มาทุกครั้ง อร่อยคงเส้นคงวามาทุกครั้งได้ทานของที่เราโปรดปรานมาทุกครั้งได้กินอาหารฝีมือเก่าที่สืบทอดกันมาถึงสามรุ่นอายุ สวรรค์มีโอกาสรีบมารีบมากินเม้งข้าวต้มเป็ด อืม นิดหนึ่งครับผมขออีกชามหนึ่ง ขอ เป็ดกับบะเต็ง นะครับ มาแล้วครับ ชามที่สองที่ผมสั่งมาชามนี้เมื่อกี้ผมลืมใส่ครับพริกไทย พริกไทยที่นี่เป็นพริกไทยที่หอมมากเป็นพริกไทยแท้ นะครับยิ่งใส่ยิ่งหอมและรสชาติเผ็ดร้อนเป็นพริกไทย อย่างดี นะครับแล้วที่นี่จะมีพริกน้ำส้ม เป็นพริกชี้ฟ้าเหลืองครับผมมาทุกครั้งผมก็ได้กินพริกชี้ฟ้าเหลืองแบบนี้ทุกครั้งแล้วก็ชามนี้ผมสั่งเป็นสองเครื่องมาเครื่องที่หนึ่งก็คือเป็ดนะครับเป็นเป็ดแล้วก็เลือดเป็ดแล้วก็ นี่ครับบะเต็งผมจะตักบะเต็งให้ทุกท่านชมซึ่งเป็นบะเต็งที่แบบเป็นบะเต็งที่รสชาติดีมากๆมาทุกครั้งต้องเบิ้ลสองทุกครั้งเม้งข้าวต้มเป็ดบะเต็ง บะเต็งนุ่ม หนึบละลายตุ๋นได้เปื่อยดีรสชาติเข้มข้นอร่อยและหอมมากพอกินคู่กันทั้งชามเนี่ยทั้งกระเทียมเจียวทั้งพริกไทยมันหอมแบบหอมแบบตะโกนอ่ะอ่าเราจะมาชิมเนื้อเป็ดครับนี่คือเป็ด ชื่อร้านข้าวต้มเป็ด signature เขาก็คือเนื้อเป็ด อืมไม่เหม็นคาวไม่มีกลิ่นสาบรสชาติดีมากสมแล้วครับที่ใช้ชื่อเม้งข้าวต้มเป็ดนี่คือเลือดเป็ดครับใส่มาพร้อมกันเลือดมีสรรพคุณ ชำระล้างปอดนะครับแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตสรรพคุณจีนเยอะมากครับเลือดเป็ดจึงเป็นหนึ่งในอาหารของคนจีนแต้จิ๋วที่เขานิยมทานกัน รสชาติดีครับอร่อยนึบๆนับๆไม่มีกลิ่นคาว นี่บะเต็งเต็มๆคู่กับกากหมูที่มาจากคอหมู กินกันทั้งคำแบบนี้เต็มปากเต็มคำ อืม กี่ชามกี่คำก็ไม่พอหอมจริงอร่อยจริงร้อนๆหอมๆรสกลมกล่อมละมุนเม้งข้าวต้มเป็ด สำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางมาร้านหนึ่งนะครับโดย เอ็ม อาร์ ที หรือรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยให้ขึ้นที่สถานีวัดมังกรประตูหนึ่งข้ามถนนเจริญกรุงมาร้านหนึ่งจะอยู่ทางขวามือมองไปก็จะเห็นไกลๆใกล้ๆไกลๆนะครับถ้าขึ้นประตูสามก็เดินเลี้ยวซ้ายนิดนึงร้านหนึ่งก็จะอยู่ขวามือเหมือนกันสำหรับรถประจำทางสายที่ผ่านนะครับให้ลงที่ป้ายรถเมล์สิริรามาหรือเจริญกรุงหรือหมอมีรถเมล์สายที่ผ่านมีสายหนึ่งสายสี่สายเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบสาม เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม ก แปดสิบห้า ห้าศูนย์เจ็ด ห้าสองเก้า และ ห้าสี่สอง สำหรับเพื่อนๆที่ขับรถมานะครับขอแนะนำให้จอดรถได้ที่แอมไชน่าทาวน์จะมีสุขาสะดวกจอดและเดินย้อนกลับมาที่ร้านหนึ่งได้นะครับและอีกตำแหน่งหนึ่งคือที่จอดรถวัดคณิกาผลซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านเม้งข้าวต้มเป็ดผมจะปักพิกัดให้ใต้คลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับวิ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ดีใจมากเลยกลับมาขายบัวลอยนานหรือยัง
กลับมาขายได้ประมาณ สอง เดือนแล้วค่ะ
สองเดือน
ใช่
ก่อนหน้านั้นที่เฮียมาแล้วไม่เคยเจอหยุดไปไหน
ช่วงโควิดไงคะ ก็เลยต้องหยุดไป
อ่าฮะ แล้วหยุดไปนานแค่ไหนเนี่ย
เลย ราว ๆ สาม ปีได้แล้วอะค่ะ
ใช่ไหมเพราะเฮียอยากกินบัวลอยวิมากแล้วไม่ได้ขาย
ใช่
ท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตแนะนำวิครับวิเป็นภรรยาของเฮียหนึ่งซึ่งสองคนก็ช่วยกันค้าขายร้านเม้งข้าวต้มเป็ดในรุ่นที่สามแล้ววิก็มีความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือทำบัวลอยได้อร่อยมากแล้วด้วยความที่ผมอยากกินร้านวิเนี่ยแล้ววิหยุดไปนานวันนี้ครับขออนุญาตแนะนำท่านใดที่อยากทานบัวลอยเจ้าที่อร่อยที่สุดบนเยาวราชรีบมาครับ วิครับวันนี้เฮียขอพิเศษหนึ่งถ้วยขอใส่ไข่ไม่สุก
ค่ะ
อ่าครับตอนนี้ขายราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ใส่ไข่ก็จะอยู่ที่ราคา สามสิบ บาทนะคะ
สามสิบบาทมีอะไรบ้าง
แล้วก็ถ้าใส่มีแปะก๊วย เผือก แล้วก็มะพร้าว ถ้าใส่เครื่องพวกนี้ก็จะอยู่ในราคา
อ่า
สี่สิบ บาทค่ะเพิ่มเข้าไป
อ๋อ ถ้าเกิดไม่ใส่เครื่องไม่ใส่ไข่
ก็จะอยู่ในราคา ยี่สิบห้า บาท
อ๋ออย่างนี้เฮียใส่เต็มทั้งหมดเลย
โอเคค่ะ
นะครับคือคิดถึงต้องรีบทานแบบจัดเต็ม
ได้เลยค่ะ
ถ้วยนี้ใส่ทุกอย่างสี่สิบบาท โอ้โหใส่ถ้วยแบบนี้ด้วยถ้วยแบบนี้ผู้กำกับที่วันนั้นเราเห็นที่ร้านขายของเก่าใช่ไหม ที่ปัจจุบันไม่เห็นนานแล้วนะถ้วยแอปเปิล
ใช่เดี๋ยวนี้ถ้วยอย่างงี้หาไม่ได้แล้วนะคะ
แล้วตัวเองไม่ได้ถ้วยนี้มาจากไหนอะ
ได้มาจากคุณแม่ค่ะ
ก็คือตั้งแต่รุ่นคุณแม่
<chuckles> ใช่ค่ะ
ตกทอดมา
ใช่
หูดีจังเลยยังไม่ตกแตกตกทอดมาถึงรุ่นเรา
มันมันมัน มันทนนะคะ เนื้อแก้วมันจะหนากว่าปกติเดี๋ยวนี้ถ้วยปกติจะบาง
เออแต่ไม่ อ๋อ
รุ่นนี้จะหนา
ไม่รู้รู้แต่เห็นถ้วยอย่างนี้แล้วมีความสุข แป้งที่เห็นเนี่ยมีกี่รสครับ
วันนี้จะเป็นใบเตยเผือกแล้วก็มันส้มนะคะ
อ่าปกปกติทำกี่รส
ก็จะอยู่ที่สามค่ะ แต่ว่าตัวมันส้มนี่อาจจะเปลี่ยนเป็นฟักทองบ้าง มันม่วงบ้างแล้วแต่วัน
อ่าแป้งที่เนี่ยผมกินแล้วนุ่มนวลมากคือกินแล้วมีแต่ความสุขกินแล้วมีแต่ความคิดถึงหน้าเทศกาลบัวลอยเนี่ยอยากให้ขายจังเลยเพราะว่าอร่อยคือไหว้เสร็จได้ทานของอร่อยอย่างเงี้ยมีความสุขอย่างอย่าบอกใครภาษาแต้จิ๋วเขาเรียกว่าหอเจียเกาไม้ตาแล้วกะทิที่ราดหน้านี่คือกะทิสด
กะทิสดค่ะ
คั้นเอง
เราจะมีสูตรของที่บ้านนะคะ
อ่า
ของคุณแม่จะทำให้กะทิมีความหอม
เหรอ
กว่า ใช่ค่ะ
อันนี้คือสูตรของคุณแม่
กินที่ไหนก็จะไม่เหมือนที่นี่ ใช่ ของคุณแม่แฟนค่ะ
ก็คือของคุณแม่สามีอ่ามาแล้วครับบัวลอยเครื่องแน่นๆอ่าอาจจะมีแปะกล้วยเผือกแล้วก็มะพร้าวอ่อนเดี๋ยวจะตักเผือกกับมะพร้าวอ่อนให้ทุกท่านดูนะครับนี่ครับเผือกกับมะพร้าวอ่อนอยู่ข้างล่างผมชอบบัวลอยของร้านเม้งข้าวต้มเป็ดนะครับวิทำบัวลอยได้อร่อยมากแป้งที่ทุกท่านเห็นเนี่ยมีความนุ่มหนึบเคี้ยวเพลินไม่ติดฟันหอมนั่งอยู่ตรงนี้ครับกลิ่นบัวลอยเนี่ยหอมหอมขึ้นไหมครับหอมกะทิและรสชาติดีมากลอยขึ้นสวรรค์หอมหวานละมุนภาษาแต้จิ๋วเขาเรียกว่าหอเจียเขาไม่ต่างว่าตัวน้ำที่ผสมกับน้ำกะทิลงไปเนี่ยมันมีความหอมที่ลงตัวเป็นความหวานที่กลมกล่อมรสชาติละมุนดีมากกี่คำก็ไม่พอบัวลอยไข่หวานครับที่นี่สั่งระดับความสุกของตัวไข่ได้นะครับว่าจะเอาไข่สุกน้อยหรือสุกมากหรือจะเอาสุกกำลังดีมากินทั้งทีต้องบัวลอยไข่หวานร้านวิโดยเม้งข้าวต้มเป็ดอร่อยสุดๆหนึ่งปีขายไม่กี่เดือนด้วยเหตุผลว่าวิเป็นทั้งภรรยาเป็นทั้งเจ้าของร้านวิทำทุกๆหน้าที่ในร้านเม้งข้าวต้มเป็ดไม่ว่าจะเป็นภรรยาเป็นคุณแม่ของลูกเป็นเจ้าของร้านบัวลอยฉะนั้นทุกๆกิจกรรมมันจะไม่เบียดบังเวลาไปฉะนั้นแฟนๆรายการท่านใดที่มานะครับเห็นวิขายบัวลอยรีบวิ่งเข้ามาครับรีบเข้ามาทานก่อนที่คุณวิจะเหนื่อยจนขายไม่ไหวเราจะต้องหยุดขายเป็นช่วงๆไปมีโอกาสรีบมาครับบัวลอยที่อร่อยมากๆ
แม่สามี <chuckles>
เฮียหนึ่งครับผมขอใส่ถุงกลับบ้านหน่อย
เอาอะไรครับ
เอาปลาหมึกบะเต็ง
แยกข้าวไหมครับ
ขอถามแยกข้าวกับไม่แยกมีความแตกต่างกันอย่างไร
แยกข้าวบางคนเขาไปทานพรุ่งนี้
อ่า
ถ้าส่วนมากใส่ข้าวเลยก็คือไปทานตอนตอนนี้เลย
อ่าอย่างผมไปสั่งทานตอนเย็นนี้ควรควรแยกไหม
แยกครับผม
อ่าข้อดีของการแยกก็คือทำให้ ตัวซุปกับตัวข้าว
ข้าวมันไม่อืดพี่เป็นอยู่ตัวเป็นเม็ดๆเลย
อ๋อมีหน้าผมเห็นเฮียหนึ่งเนี่ยลูกค้ามาสั่งทุกคนเฮียหนึ่งแยกให้ทุกคนเลย
ใช่ เพราะส่วนมากเขาไปทานพรุ่งนี้ครับ
อ่าครับผมขอหนึ่งถุงผมขอพริกน้ำส้มด้วยพอพริกน้ำส้มของเฮียหนึ่งเนี่ย
ครับผม
เด็ดขาดอร่อยแล้วเฮียหนึ่งเก็บตังค์เลยครับทั้งหมดที่ผมทานวันนี้รวมบัวลอยด้วยบัวลอยใส่ทุกอย่างพิเศษใส่เครื่องครบเลยเมื่อกี้คุณวิบอกสี่สิบ
ของผม
อ่าของเฮียหนึ่ง
สองร้อยห้าสิบ
แล้วของคุณวิ
สี่สิบสองร้อยเก้าสิบครับ
อ่า สองร้อยเก้าสิบบาท
อ่า
โหอร่อยแบบ ตะโกนอร่อยแบบ เวอร์ๆเลย ครับเฮีย คิดถึงข้าวต้มแต้จิ๋วสูตรโบราณคิดถึงข้าวต้มเป็ดข้าวต้มกระเพาะหมูข้าวต้มกระดูกหมูหรือข้าวต้มบะเต็งรวมทั้งปลาหมึกหมูสับปีกเป็ดอยากจะกินอาหารที่สูตรโบราณดั้งเดิมคนขายคนเดิมแวะมาได้ที่ร้านเม้งข้าวต้มเป็ดถนนพลับพลาชัยใกล้ๆ เอ็ม อาร์ ที สถานีวัดมังกรประตูหนึ่งขอเชิญทุกท่านมาอิ่มอร่อยและมีความสุขที่ร้านเม้งข้าวต้มเป็ดมาตามมาครับ